ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำและความสุขในช่วงฤดูฝน เป็นภาพการเล่นน้ำอย่างอิสระในสระน้ำธรรมชาติของโขลงช้างป่า ในเขตพื้นที่บ้านคลองมหาด ท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา ความสวยงามที่เห็นไม่ต้องบรรยาย
ช้าง ข้างล่างข้างบน ตัวนะครับในน้ำสี่ ข้างบนสอง ข้างล่างเหลือสี่ สี่ สี่สี่ห้า
ทุกชีวิตไม่ว่าคนหรือสัตว์ป่า ก็อยากมีพื้นที่ในการใช้ชีวิตและความเป็นอยู่เพื่อความอยู่รอด หยุดรุกพื้นที่ป่า หยุดบ่วง หยุดล่า หยุดฆ่าชีวิตพวกเขา
เราขึ้นข้างล่าง
ขอบคุณทุกๆการดูแลจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไน
แปดตัว
ขอบคุณคลิปสวยๆจากพี่ต้า พ่อของส้มจุกมีนาครับ